สวัสดีครับ
6 7 8 9 10 1 2
บอมครับ
ครับไมค์ครับ
สวัสดีค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9คือหนูว่าพูดเบาสุดพี่อะควรเทส
สวัสดีครับไอ
แต่หนูใกล้ไมค์สุด
โต๊ดครับ
แต่ละคน
แป๊บเดียว
เล่นได้เก่งไหม
มาขอหนึ่งรูปก่อน
โอเค
ฝากไปบอกจ๋าด้วยนะ
ว่า
โอเคหนึ่งสอง
อาจจะถึง
หนึ่งสอง
แม่เราลืมเอาน้ำจิ้มติดใจมาให้น้องๆกินเนาะ
พร้อมไหม
ทำการค้าก็เลยอยากถ่ายรูปไง
พร้อมครับมาพี่ไมค์ขึ้นมาอ่ะวันนี้ได้เริ่มบวงสรวงกันเรียบร้อย
ครับผมวันนี้ก็บวงสรวงละครกันนะฮะเภตรานฤมิต คึกคืนมาก
ใช่
นักแสดงเยอะมาก
คึกคืนมากวันนี้ก็ดีใจค่ะ ได้เลิกเป็นสิริมงคลให้กับการถ่ายทำละครของนักแสดงทุกๆคน
ครับ
เปิดกล้องกันไปบ้างแล้ว
ใช่
เปิดกล้องไปบ้างแล้ว
เปิดมา
หลายเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ใช่
น่าจะใกล้ดูกันแล้ว
อะไรนะครับ
อะไรนะ
เราเล่น
คนที่ไม่ได้ถ่ายก็ยังมีอยู่อย่าง
แสดงว่าแม่ยังไม่ได้ถ่าย
ไม่ได้ถ่ายค่ะ รับเชิญค่ะ5-6 ตอน
ถือว่าเป็นแบบพีเรียดละครฟอร์มยักษ์อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
มาก
ใช่ครับ
ใช่ค่ะก็เป็นพีเรียดด้วยทุกคนเรื่องนี้จะแต่งองค์ทรงเครื่องเต็มมากอยู่ในสมัยรัชกาลที่
จัดเต็ม ตามตำแหน่งเลย
3 เราก็จะได้เห็นความสวยงามของผ้าไทยค่ะ คือเรื่องนี้จะบอกว่าทุกๆคนทุกบ้านเลย
ครับ
จะมี character ของเขาในการใส่ชุดไทยจะสวยกันคนละแบบค่ะ
แยกชัดเจน
ใช่
ใช่อย่างคุณหลวงก็จะมีแบบเครื่ององค์เยอะ มีแหวนประจำตำแหน่งอะไรเงี้ยฮะจะมีทรงผมที่แบบเท่กว่าชาวบ้านเขา
ๆลายอยู่แล้วไหมอ่ะ
ฮะ
ภาษาอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ใช่
ใช่ค่ะ
ภาษาก็เป็นภาษาพีเรียด ก็ต้องอ่านบทเยอะๆครับ คือปกติส่วนตัวเป็นคนเล่นละครด้วยความรู้สึก แต่เรื่องเนี้ยโหต้องท่องบทเยอะมากมีทั้งแบบ
แล้วความรู้สึกมันไม่มี
ใช้ด้วยแม่ใช้ด้วย
ยังมีอยู่ค่ะแม่
นี่คนไร้ความรู้สึกครับ
ใช่
ไม่เขาเก่งอยู่แล้วค่ะเขาเล่นด้วยตา
เป็นด้วยตาต้องมีท่องบทเยอะครับต้องมีแบบขอรับมีโอ้เยอะแยะเลยต้องถามสาเรื่องเนี้ย
อ๋อ
คุณไม้โยนเลยนะ
ทำไมสาเกิดอะไรขึ้น
ทรงเมตตา
มันไม่ค่อยเข้าปากค่ะต้องมีต้องเยอะนิดนึง
ไปขอดูเบื้องหลังสิลูกขอดูเบื้องหลังแล้วลูกจะรู้ว่าคนพวกนี้พูดไม่ได้ ไม่ใช่ภาษาเราเลยค่ะ
บอมมะเหมี่ยวเป็นไงบ้าง
มะเหมี่ยวสวยครับ
มะเหมี่ยวสวย
บอมแล้วเราอะ
สวยอยู่แล้ว
เป็นเรื่องปกติค่ะ
ที่ถามว่าบอมมะเหมี่ยวเป็นไงบ้าง อ๋อบอมกับมะเหมี่ยวเป็นยังไงบ้าง
ดีค่ะ
ก็ดีครับ ก็ดีก็จริงๆก็ได้กลับมาร่วมงานกับมะเหมี่ยวอีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากที่ไม่ได้มาร่วมงานด้วยกันมา 5 ปี
ใช่ค่ะ
ครับผมนี่ก็เป็นอาจารย์ของผมคอยสอนผมตลอด
ไม่จริงตอนเล่นเรื่องแรกด้วยกันนะคะแต่ว่าเรื่องนี้พี่บอมเก่งเก่งแบบเก่งเลยอ่ะ
ขอบคุณนะแต่ให้รางวัล
อะไรกันอ่ะสองคนเนี้ยฉันงงมาก
แล้วเรื่องภาษาเนี่ยคุณมีปัญหาอะไรกับเขา
ไม่มีอยู่แล้วครับ
โอ้ยพี่
เหรอ
โอ้พี่เข้าฉากแบบปุ๊บนี่ทุกคนลุ้นแล้วนะ
ตะตะแตะคือมันจะมีตะว่าผู้หญิงผู้ชายเยี่ยงไรขอรับ
อย่างไร
อย่างไรก็ไม่ได้ต้องเป็นเยี่ยงไรนะครับก็ค่อนข้างยากเหมือนกันเพราะว่าภาษาที่ใช้เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันครับแล้วเราก็ต้องคอยแบบหมั่นพูดบ่อยๆให้เข้าปาก
อีกความยิ่งใหญ่หนึ่งของเรื่องคือเรือนไทยที่สร้างขึ้นมา
ใช่
ใช่
ตอนแรกพวกเราทุกคนก็ไม่รู้ค่ะว่าสร้างแล้วใช้กับเรื่องเราเป็นเรื่องแรกพวกเราทุกคนก็เพิ่งรู้เหมือนกันก็ Amazing เหมือนกันค่ะรู้สึกว่าโอ้ยมันแบบ
ภูมิใจ
ใช่ดูภูมิใจมากๆค่ะ
ใช่ความยิ่งใหญ่
เรือนแก้ว
ใช่มีเรือเภตรานฤมิตด้วยที่สร้างมาเพื่อเรื่องนี้เลยก็แบบใช้เวลาเนาะเป็นงานประณีตแล้วก็สวย
สร้างกันหลายเดือนเลยนะครับเพื่อแบบไม่กี่ฉากสร้างกันนานเลย
กว่านั้นนี่ใช่ค่ะต้องรอดูเชื่อว่า
เพื่อแฟนละครเลยครับ
ใช่ค่ะ
จริงๆมีเรือหลายลำนะ
น่าสนใจมากนะคะเรื่องนี้ค่ะความ
เรือที่เกือบคว่ำก็มี
ทุ่มเทนะคะน่าสนใจน่าดูน่าศึกษา
ครับ
น่าจะเป็นประวัติศาสตร์ของเรื่องนะ
ใช่ใช่ค่ะเรื่องแรก
ยาวเลยค่ะเรื่องนี้
อันนี้ไม่พูดถึงความสนุกที่คุณผู้ชมจะได้ดูในเรื่องนี้
ก็เรื่องนี้เป็นละครที่มีหลายมิตินะครับมีทั้งเรื่องความรักของพระนางนะครับมีทั้งเรื่องประวัติศาสตร์ด้วย นะครับมีทั้งการ เล่าคู่กันระหว่างปัจจุบันแล้วก็ในอดีตต้องบอกว่าเป็นละครที่สนุกมากๆครับผมก็ไปติดตามชมด้วยรับรองว่าสนุกแน่นอน
ค่ะก็อยากฝากติดตามชมนะคะละครเภตรานฤมิตรับรองว่าจะพกความสนุกมาให้ทุกคนแล้วก็นักแสดงเนี่ยครับครั่งมากๆก็อยากให้ทุกคนคอยเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงทุกคนในละครเรื่องเภตรานฤมิตด้วยค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
มีเส้นทางบันเทิง
ไม่มีใครช่วยพูด
เดี๋ยวขอพี่ไม้ยืนต่อนะคะ
คิดอะไรไม่ออกเลย
เดี๋ยว
คนแรกใคร
กลับแล้ว เจอกันครับสวัสดีครับทุกคนกลับแล้ว